สวัสดีครับสินค้าเติมสต็อกนะฮะครั้งยิ่งใหญ่นะครับโอ้มี blank gun มาสองรุ่นฮะดีเท เอ็ม แปด สี่ นะครับอ่าเราใจทักมานะครับ แล้วก็มีสไนเปอร์นะฮะเป็นบีบีกัน นี่มีแส้ให้มีน้ำยาอ่าน้ำมันแล้วก็มีแมกกาซีนสองแม็กนะฮะ ตอนนี้เหมือนกันนะครับมีสองกระบอก มีคู่มือให้เนาะ นะครับ ก่อนนะฮะนี่สวยงามมาก ครับเป็น blank gun ครับผมอันนี้ก็สไนเปอร์ ครับอ่าเดี๋ยวหน้าติด ก็ ถือว่า <laughs> ขายดีครับเข้ามาเติมสต็อก เออจัดกันนะ จะออกมาโชว์ได้นะครับ ครับโอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ครับอ่านี่ตอนนี้มีสปริงให้นะครับมี ก็มีกล้องมีอะไรให้ครบนะฮะไม่ต้องห่วง มีให้ตามที่เราลงไว้นะฮะที่แรกโอเคครับสนใจสินค้าใครมีการพยายามสอบถามสั่งซื้อได้เลยครับเราจัดส่งทุกวันนะครับ